สวัสดีค่ะ <laughs> ยายจันมาแล้ว มาพร้อมกับ เพีย อีหยังเอ้า <laughs> ไก่ย่างเครื่องตัว <laughs> ผ้าข้าวปุ้น กินแล้วเดี๋ยวก็ออกไปเก็บผ้า ผ้าข้าวปุ้น ปิ้งไก่ มาแซ่บๆนำกัน ฟาดแต่เช้าเลย ซื้อมากลางว่านเครื่องอีหยัง ว่าสิกินเฮ็ดกินตั้งแต่มื้อคืนเนาะ ย้านท้องบ่ดี ปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งไก่ <laughs> ที่แรกยายว่าสิเอา ฉีกใส่ในกันนั่น ย้านมันบ่เข้ากัน ย้านมันบ่แซ่บ เลยแยกต่างหาก ใส่ผักหลายๆมันจั่งเป็นตาแซ่บ ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อย บักแตงกวาบักเขือเทศ ใส่แต่น้ำปลาแดกอย่างเดียวคือเก่า เพราะว่าในน้ำปลาแดกที่เขาต้มมาขาย ใส่ทุกอย่างแล้ว แต่คันผู้ใดมักรสจัดจัดเข้มข้นเข้มข้นก็เติมเอา อยากเติมบักผงชูรส อยากเติมน้ำตาล อยากเติมบักนาวก็แล้วแต่ ยายบ่มัก <laughs> ยายมักใส่ส่ำนี้ กินแบบพอดีพอดีนะ ตำบักพริก ใส่แต่บักพริก ตำบักพริกกระเทียม อย่ามาโคเลโคเลในกันเด้อ อย่าไปตำเด้อ มันสิมุ่น ซุมผักซุมหยัง เอามาคนเอาคือยำน่ะ บางคนก็กินกับไข่ต้ม บางคนก็ใส่ปลา กินกับปิ้งปลา เฮ็ดคล้ายๆยำ แต่ว่าบ่ได้ใส่บักนาว ผู้ลางคนก็มักใส่ มักก็เอาใส่ มักไผมักมัน มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น <laughs> มักกินแบบใดก็เฮ็ดไปเนาะ คันเอาใส่ข้าวคั่วก็เป็นลาบ ใส่ข้าวคั่ว แต่ว่าคันลาบข้าวปุ้นนั่นเขาบ่ใส่บักเขือเทศ คันพร้าคันยำน่ะใส่ จริงๆมันต้องใส่อันบักพริกเผานำแหม แต่ยายบ่มัก ใส่บักพริกเผาใส่ตะไคร้นำ ยายลืมตะไคร้ <laughs> ลืมก็ใส่ส่ำมันมีนี่ล่ะ กับนี่ก็แซ่บอยู่ กินแนวมักเนาะ <laughs> กินได้ก็แซ่บตัว นั่งแง่งเอา มันใหญ่หลาย 65 บาท เครื่องโต 65 ตัวหนึ่ง 130 เนื้อมันหลายคักโพด <laughs> ยายบ่ค่อยมักกินปานใด มักเล็มนำหม้องก้าง นำหม้องกระดูก นำหม้องอิหยังมันไปจั่งซั้น นำเนื้อนำหยัง บ่แซ่บ <laughs> กินกับกาแฟพร้อม <laughs> ยายมักกินแบบนี้ <laughs> กินกับกาแฟ อันนี้เป็นอัน ชาดาวอินคา ที่ยายต้ม เนี่ย เป็นหน่วย เอาหน่วยมันเก็บมาแล้วก็ตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็แกะแยกไว้ อันนี้ในมัน นี่ในมัน อันนี้อันฝักมันน่ะ ฝักที่ห่อในมันนี่ มันสิเป็นคือดาวแหม รูปร่างของหน่วยมันน่ะ มันสิแบบ มันสิเป็นแบบนี้สิ แล้วก็ติดกัน มันเป็นลักษณะดาวล่ะ มันก็สิติดกัน ติดกันเป็นหน่วยดาว เป็นคือดาวแหละ อันนี้ยายก็แกะออกทีละกีบ ทีละกีบ แล้วก็เอามาแกะเอาในมันออก มันสิมีหน่วยหนึ่งก็ประมาณ 4 กีบ 5 กีบจั่งซี้นะ ยายก็มาแกะออก แกะแยกออกแล้วก็ตากแห้งไว้ กินได้หมดปี เนี่ย เป็นปีแล้วนี่ ยายเก็บไว้ เทิงหน่วย เทิงใน เทิงอัน อันนี้เอาไปปลูกได้เลยเด้นี่ คันเฮ็ดไว้จั่งซี้ มันสิบ่เน่านะ คือเราตากแห้งไว้แล้วนะ มันก็สิบ่เน่า คันบ่แกะออกจากนี่แล้วเอาไปใส่ถุงเก็บไว้น่ะ เน่า เน่าแล้วไปปลูกบ่ขึ้น ยายเคยแล้ว รอบแรกๆ ที่ยายเฮ็ดน่ะ นี่ล่ะ ยายก็ต้ม ต้มอันนี้แล้วก็ มันก็สิมีงา มีใบ มีหยังมานำน่ะ ยายก็ตากแห้งไว้ข้างนอก ก็ต้ม ต้มแล้ว แล้วยายก็มาชงกาแฟ เอาน้ำมันนั่นล่ะชงกาแฟ ชงกาแฟแก้วหนึ่ง แล้วก็อีกแก้วหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดเป็นอันน้ำชา มันซ่อยหลายอย่าง สรรพคุณมันน่ะ เข้าไปหาเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งใน Google น่ะ พิมพ์ว่าอันสรรพคุณชาดาวอินคา คนสิฮู้เบิดล่ะล่ะ แต่ว่าของยายปลูกกินเอานะ ยายบ่ได้ไปซื้อ กินได้เบิดล่ะ คันโดนๆ มันก็สิคล้ายๆ ต้นบัก พวกบักถั่ว พวกอิหยังน่ะ มันเป็นพืชล้มลุกอะนะ บ่แม่นไม้ยืนต้น โดนไปได้เวลาอายุของเขา เขาก็สิตายไปเอง เฮาก็เก็บในเก็บอิหยังไว้ พอนั่น พอเฮาสังเกตเบิ่งว่าใบมันเริ่มออกเหลืองๆ หลายคักแน่ แล้วก็สิเหี่ยวๆ ลงจั่งซี้ นั่นล่ะ เขาตาย ก็บ่ต้องหดน้ำดู๋ บ่ต้องหดทุกมื้อดอก ถิ่มไว้จั่งซั้นล่ะ หดมื้อหนึ่ง หดเทื่อหนึ่งก็อยู่สองสามมื้อ สองสามมื้อแล้วก็หดใหม่ หดน้ำหลายฮากมันเน่า มันบ่คือ บ่ได้มักน้ำ บ่ได้มักน้ำคือพวกบักถั่ว พวกบักแตงเด้ มันก็สิคล้ายบักบวบนั่นล่ะ สองมื้อ มื้อสองมื้อยังหดก็ได้ มันบ่เป็นหยัง ยายปลูกใส่กระถางไว้ แต่ว่า คันเราตั้งไว้นำดินน่ะ รากมันก็สิลงดินนำไป มันมักดิน มักอยู่ในดิน บ่มักในกระถาง ของยายต้นหนึ่ง ยายปลูกใส่กระถางนั่นล่ะ แต่ว่าไปตั้งดินนะ รากลงไปในดินแล้ว <laughs> แต่คันใส่กระถางนั่นต้องแบบ ต้องรดน้ำประจำ มื้อสองมื้อก็รดจั่งซี้นะ แต่คันลงดินแล้วบ่ต้องรด แต่ว่าได้เวลาถึงเวลาเขา เขาก็ตายไปเอง สิอยู่ประมาณปีสองปีนี่ล่ะ ประมาณนั้น ตายยายก็ปลูกใหม่ <laughs> ส่ำนี้ล่ะเด้อ มื้อนี้แนวอ้าง <laughs> เดี๋ยวยายกินแล้วยายก็สิเอาไปหยิบผ้า จั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ เข้ามาเบิ่งให้ยาย แล้วก็กดแชร์ให้ยายแหน่ กดติดตามให้ยายแหน่ เด้อ ส่ำนี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า